สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเล่ามาฝากกันค่ะ โดนดูถูกเมื่อรู้ว่าฉันแต่งงานกับชายแก่วัย 50 ปี แต่พอพวกเขาเห็นหน้าสามีของฉันถึงกับหัวเราะไม่ออก คนสมัยนี้ส่วนใหญ่เห็นแก่เงินทั้งนั้น เห็นใครมีเงินก็จะเข้าใกล้ทำทุกอย่างเอาใจเขา เพื่อจะได้ดีจากเขาบ้าง แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงิน ก็จะไม่อยู่ในสายตาของพวกเขา แถมยังดูถูกด้วยซ้ำ โดยเฉพาะงานปาร์ตี้ของเหล่าเพื่อนนักเรียนในทุกวันนี้ ไม่เพียงแค่งานปาร์ตี้ธรรมดา แต่เป็นงานที่ทุกคนโชว์ความรวยตัวเองมากกว่า อย่างข่าวที่ฉันได้แต่งงานกับชายแก่อายุ 50 ปีนี้ ป่านนี้ถูกแพร่กระจายในกลุ่มเพื่อนนักศึกษาของฉันไปทั่ว และทุกคนก็พากันส่งข้อความมาขอดูรูปแต่งงานของฉัน ฉันรู้พวกเขาคิดอะไรอยู่ ก็แค่อยากจะดูหน้าสามีของฉัน แก่ขนาดไหน เป็นคนมีเงินไหม และเมื่อได้ยินว่าสามีของฉันเป็นคนบ้านนอก ทุกคนก็เริ่มเยาะเย้ยใส่ฉันแล้ว และครั้งนี้หัวหน้าห้องก็ได้จัดงานเลี้ยงขึ้นมา และได้ชวนทุกคนไปร่วมงาน หัวหน้าห้องยังได้โทรหาฉันเป็นพิเศษว่ายังไงก็ให้ฉันไปร่วมงานด้วย ฉันปฏิเสธไม่ได้ เลยรับปากว่าจะไป ในวันที่ฉันไปเห็นทุกคนต่างก็แต่งตัวอย่างดี และพยายามโชว์ว่าตัวเองได้การงานการเงินดีขนาดไหน เมื่อพวกเขาเห็นฉันไปร่วมงานด้วย เลยถามฉันว่าทำไมไม่พาสามีมาให้ทุกคนรู้จักหน่อย ฉันอธิบายว่าสามีของฉันงานเยอะไม่มีเวลามา แล้วก็มีคนพูดขึ้นมาว่าทำไร่ทำนาก็คงยุ่ง ไม่มีเวลามานี่แหละ อย่าถามอีกเลย เดี๋ยวเธอเขิน พูดเสร็จทุกคนพากันหัวเราะขึ้นมาทันที เมื่อเห็นสภาพแบบนี้แล้ว ฉันตัดสินใจกลับบ้านดีกว่า ฉันเลยโทรหาสามีให้เขามารับฉัน แล้วพวกเขาก็พากันออกมาส่งฉันที่หน้าประตู และเมื่อได้เห็นหน้าสามีของฉัน ขับรถหรูคันเป็นล้านมารับฉัน พวกเขาอึ้งกันไปเลยทีเดียว และยิ่งได้เห็นหน้าสามีของฉัน ใส่ชุดสูทแต่งตัวเรียบร้อย ดูเหมือนอายุ 30 ต้นๆ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อและพากันถามว่านี่สามีของเธอจริงหรือ ต่อมาสามีของฉันก็ได้แนะนำตัวและแจกนามบัตรให้กับทุกคน สามีของฉันทำงานในศูนย์วิจัยพืชไร่ ซึ่งปกติมันต้องไปแถวบ้านนอกเป็นประจำ และอย่างหนึ่งเขาเองก็มาจากบ้านนอกเหมือนกัน เขารู้ดีอยู่แล้วว่าพวกพืชไร่มันมีความสำคัญถึงขนาดไหนสำหรับชาวนา เขาเลยตั้งเป้าไว้ว่าจะช่วยชาวนาอย่างเต็มที่ นอกจากนี้แล้ว เขายังได้ลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วย ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน ทีแรกฉันก็ไม่อยากจะให้พวกเพื่อนๆนักศึกษารู้ถึงอาชีพของสามีของฉัน กลัวเดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลัง หลังจากการเลี้ยงครั้งนี้ ฉันก็ได้รับโทรศัพท์จากพวกเพื่อนๆนักศึกษาทุกวัน บางคนโทรมาเพื่อขอโทษฉันที่เคยดูถูกฉันไว้ และยังพยายามจะชวนฉันไปกินข้าวด้วยกัน บางคนโทรมาอ้างอยากจะซื้อบ้าน ถ้าซื้อกับสามีของฉันจะได้ราคาพิเศษหรือเปล่า สรุปแล้วก็คือ อยากทำตัวสนิทกับเรานี่แหละ พวกเขาลืมแล้วหรือว่าเคยดูถูกสามีของฉันอย่างไร เคยเยาะเย้ยถากถางว่าสามีของฉันเป็นชาวนา แถมยังแก่อีกต่างหาก แต่ตอนนี้กลับพยายามทำตัวสนิทกับเรา แล้วถ้าเป็นคุณจะยังคบต่ออีกไหมกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ